จึงได้จัดกิจกรรม
พระมหากษัตริย์ สำรองนะครับอันดับหนึ่งก็นำโดยนะครับท่านผู้กำกับผู้กำกับครับท่านอาจารย์สายชนแซ่จี ชัยเห็นไหมครับล่มแล้วครับ ด้วยบารมีองค์
เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ที่สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางสาวกรวรรณ เตมียศร รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เป็นประธานในพิธีสวนสนาม และทบทวนคำปฏิญาณ วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยมีนายสกันวุฒิ เศรษฐีกมล ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชา กล่าวรายงาน ซึ่งในพิธีได้มีการทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามของลูกเสือและเนตรนารี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ให้พัฒนารุ่งเรืองมาจวบจนทุกวันนี้ ทั้งนี้ทางราชการจึงได้กำหนดให้ทุกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หรือวันลูกเสือ และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมา กิจการลูกเสือและเนตรนารีของสถานศึกษาได้มีความก้าวหน้าตามลำดับ เช่น ได้จัดให้มีการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีในสาระกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน ให้เป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ จัดกิจกรรมเดินทางไกล เข้าค่ายพักแรมของลูกเสือสามัญและสามัญรุ่นใหญ่ รวมทั้งได้มีการจัดวิทยากรนำลูกเสือและเนตรนารี ร่วมกิจกรรมงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่น ซึ่งในพิธีครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โดยมีลูกเสือเนตรนารี และผู้บังคับบัญชาจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วม
เข้าสู่ มุมท่านประธานพิธีซึ่งนำโดยครับผู้กำกับ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.